สวัสดีครับ ผมเซลนนท์จาก Perfect Car วันนี้ผมก็จะมาส่งรถมอบให้กับคุณลูกค้านะครับ ลูกค้าชื่ออะไรครับพี่
ชื่อพิตะครับ
พี่ตะพี่ตะมาดูรถที่ Perfect Car รถอะไรพี่
วีโก้ปี 2014 ครับ
สีอะไรพี่
สีขาวครับ
รู้สึกยังไงกับบริการของเซลล์แล้วก็กับไฟแนนซ์ของเรา
รู้สึกดีใจบริการดีมากเลยครับ อนุมัติไวครับ
ดันทุกเคสไหม
ดันทุกเคสครับผม สุดยอดครับ
<laughs> แล้วรู้สึกประทับใจอะไรให้กับทางผู้บริหารของทางผมที่ว่าเรามีโปรส่วนลดให้อะไรให้กับลูกค้าอีก support อะไรให้กับลูกค้าอีก
ก็
ช่วยเหลืออะไรบ้าง
ช่วยเหลือประกันภัย
แล้วก็
แล้วก็ค่างวดก็ช่วยเหลือ
อ่า อ่า
ค่างวดงวดหนึ่ง
อ่า
ล่วงหน้าครับ
ก็ทางบริษัทเราเดือนนี้เราจะมีโปรให้กับลูกค้านะครับ ในกรณีที่ว่าตั้งใจจะเลือกซื้อรถมือสองจาก Perfect Car เรา ผมขอตัวส่งรถมอบให้กับพี่ต้าก่อนนะครับ สวัสดีครับ